ครับเช้าวันนี้ครับ เกษตรลูกทุ่งครับ รายงาน พยากรณ์อากาศนะครับ ในพื้นที่เขตสวนหลวงกทม ตอนนี้ท้องฟ้ากำลังปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆนะครับ ในเช้าวันจันทร์นะครับ ฝนกำลังตกนะครับ ใน ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ พี่น้องในการสัญจรไปมาการใช้ รถบนท้องถนนนะครับ โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับ วันนี้ฝนทั้งฝนทั้งลมนะครับ บริเวณโดยรอบของพื้นที่กทมครับ ท้องฟ้า ปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆก้อนฝนนะครับ ทางฝั่งทิศตะวันออกฝนตก แล้วอย่างแรงครับ ทั้งฝนทั้งลมนะครับ ช่วงนี้โปรดใช้ระมัดระวังในการเดินทางนะครับ นะครับ โอเคครับผม ลมแรงมากครับ